ต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการเพลินภาษานานาสาระ ดำเนินรายการโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์โสภณ สาทรสัมฤทธิ์ผล สนับสนุนรายการโดยคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคล ให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติด้านการท่องเที่ยวการโรงแรมภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารและอุตสาหกรรมการบริการการบินอย่างมีคุณภาพ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านต้อนรับทุกท่านสู่รายการเพลินภาษานานาสาระ วันนี้นี่เรื่องที่จะพูดอาจจะ ช้าไปสักเล็กน้อยเนื่องจากว่ามันก็ผ่าน วันที่ จะกล่าวถึงต่อไปนี้เนี่ยมาได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะวันที่ว่านี้ก็คือวันเด็กแห่งชาติ ทุกทีนี่ วันเด็กแห่งชาตินี่กำหนดเป็นวันเสาร์ที่2ของเดือนมกราคมซึ่ง เด็กๆต่างก็ ตั้งหน้าตั้งตารอไอ้ที่รอนี่ เขาไม่ได้รออะไรหรอกก็รอของขวัญรอขนมกระต้มรองานรออะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งซึ่ง เด็กอาจจะ จำเป็นต้องรอเพราะครูเขามักจะมอบหมายให้ไปท่องไปจำมา เรื่องที่ว่านี้ก็คือคำขวัญวันเด็ก ปกติแล้วนี่คำขวัญวันเด็กนี่ ถ้าจะให้ได้รับความนิยมมากเนี่ยคือจากนายกรัฐมนตรี ซึ่งสำหรับ ปีนี้นี่ท่านนายกอนุทินท่านก็ให้ว่ารักชาติไทยใส่ใจโลก มันก็จบมันก็ง่ายๆง่ายๆมีแค่6พยางค์มีเสียงสัมผัสในมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ แล้วแต่ยุคสมัยว่านายกท่านจะ อยากจะให้เยาวชนไทยนี่ มีแบบในการดำเนินชีวิตอย่างไรบ้างบางปีก็ เน้นเรื่องการทำความดีบางปีก็เน้นเรื่องเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่เราคุ้นที่สุดน่าจะเป็นเด็กดีเป็นศรีแก่ชาติเด็กฉลาดชาติเจริญอันนี้ก็เน้นความดีเน้นความ เฉลียวฉลาด มันก็ไม่วายที่จะมีดราม่าเกิดขึ้น เพราะว่ามีคำขวัญที่ โผล่ขึ้นมาจากผู้ว่าราชการ กรุงเทพมหานครคืออาจารย์ชัชชาติเนี่ย หลายท่านอาจจะมองผ่านไปแต่ขออนุญาตจะพูดเรื่องนี้สักเล็กน้อย คำขวัญที่ท่านผู้ว่าชัชชาติให้ไว้เนี่ย ใช้ว่าถึงหัวจะดื้อความรู้ถึงหูจะบ้วนคำขวัญแต่ใจอย่าทิ้งความฝันสร้างสรรค์ชีวิตในแบบของเรา คือมองผิวเผินเนี่ย เรื่องของสัมผัสก็ ยกให้แล้วนะว่าพอจะเป็นไปได้แหละเนาะรู้กับหูนี้ขวัญฝันสันอะไรเงี้ยมันก็พอเป็นไปได้แต่สิ่งซึ่ง สังคมตั้งข้อสังเกตก็คือว่า มันเป็นคำขวัญที่มันใช้ได้หรือเปล่า พอๆกันนะ กับคำขวัญเราวันครูที่นายกอนุทินให้ไว้ว่าคนไทย ทุกคน ที่ เป็นศิษย์คนไทยทุกคนเป็นศิษย์มีครูอะไรเงี้ยคำถามก็คือว่าแล้วเป็นคำขวัญไหมลักษณะอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าลักษณะของคำขวัญเนี่ยมันจะมีลักษณะเฉพาะของมันเช่นใช้คำที่อย่าเยินเยอะนะถ้ามีสัมผัสนอกสัมผัสในสัมผัสสระอักษรได้จะดีแต่ก็ไม่ใช่ข้อบังคับมีคำสะกิดเชิญชวนไปในเชิงบวกไม่ใช่พูดกันไปในเชิงลบเพราะว่าบางทีก็เห็นเหมือนกันแหละว่า คำขวัญก็เกิดมี คำที่ไม่สู้จะสุภาพเท่าไหร่หลุดเข้ามาบ้าง เอาล่ะกลับมาที่ประเด็นที่ว่า ท่านผู้ว่าชัชชาติท่าน ให้คำขวัญวันเด็กไว้อย่างที่ว่านี้เนี่ย ก็ให้บังเอิญว่ามันเป็นเรื่องในเชิงภาษา มีนักแปลนักวิชาการด้านภาษาท่านหนึ่งคือคุณวิภาดากิจโกวิทท่านก็ออกมาโพสต์แล้วก็เตือนผู้ปกครองว่าไม่ควรให้เด็กท่องจำคำขวัญวันเด็กที่มาจากผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครชัชชาติสิทธิพันธ์อันนี้ท่านก็พูดกันอย่างนี้ สิ่งซึ่งคุณวิภาดาได้วิจารณ์เนี่ยคือวิจารณ์ใน ประเด็นหลักๆเลยคือเรื่องความถูกต้องทางภาษา เรื่องความชัดเจนของความหมาย เรื่องความเหมาะสมของถ้อยคำเมื่อใช้เป็นแบบอย่างให้กับเด็ก คือโพสต์ก็ไม่ได้มุ่งเป้าที่จะ โจมตีทางการเมือง แต่ว่าเน้นไปที่คุณภาพของภาษาในฐานะที่มันเป็น ภาษาสาธารณะที่เด็กจะต้อง จดจำแล้วก็ซึมซับไปในที่สุดคือคุณวิภาดามองว่า ภาษาฟังดูแปลกๆไหม หัวจะดื้อความรู้ ก็แปลกในระดับหนึ่งอ่ะ ถึงหูจะบ้วนคำขวัญเนี่ยเป็นคำตรงนี้แหละที่คนหลายคนนักภาษาติดใจว่าหู จะบ้วนคำขวัญนั้นเอามาจากไหน คือต้องเข้าใจอย่างนี้ว่าภาษามันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป หูบ้วนคำขวัญหูบ้วนโน่นบ้วนนี่เนี่ย มันมีลักษณะที่ ไม่ค่อยที่จะ สื่อความหมายเท่าไหร่แต่ก็ต้องเข้าใจว่าเป็นคำที่เด็กวัยรุ่นเขาใช้กันอย่างนั้นน่ะ คือเรื่องนี้มันก็เลย สังคมออนไลน์เขาก็เลยแบ่งเป็นสองฝ่ายทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยกับฝ่ายซึ่งไม่สู้จะเห็นด้วยฝ่ายที่เห็นด้วยบอกว่า เอาจะอะไรนักหนา คำขวัญวันเด็กมันคือภาษาสาธารณะ เด็กเรียนรู้ภาษาโดยไม่ได้ตั้งคำถามนะ ขณะที่ฝ่ายไม่เห็นด้วยมองว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องเล็ก ภาษามันเปลี่ยนแปลงได้ตามยุคสมัยของมันอยู่แล้ว อย่าไปจริงจังอะไรมันมากนัก การถกเถียงมันจึงไม่ได้หยุดอยู่ที่ตัวคำขวัญแต่มันขยายไปสู่คำถามใหญ่ๆ เช่นว่า ใครมีสิทธิ์ที่จะให้ความเห็นในเรื่องภาษาในที่สาธารณะและก็ควรพูดในฐานะใด กลับมาที่คุณวิภาดาเนี่ยเป็นนักแปลในฐานะบทบาทของผู้เฝ้าระวังภาษา อันนี้แหละมันจึงทำให้สังคมเนี่ยมามองบทบาทของนักแปลในมุมใหม่ ต้องยอมรับว่านักแปลไม่ใช่แค่ผู้ถ่ายทอดภาษาแต่ยังเป็นผู้ตรวจสอบความแม่นยำ ผู้ปกป้องมาตรฐานภาษา ผู้เตือนภาษาเมื่อภาษามันอาจจะ นำไปสู่ความเข้าใจผิดอันนี้พูดตามสมาคมวิชาชีพนักแปลและล่ามแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งก็ บอกว่าในหลายประเทศนี่นักแปลนักภาษาศาสตร์นี่มักจะ ออกมาให้ความเห็นต่อเรื่องต่างๆเช่นเรื่องคำปราศัยของผู้นำประเทศเวลา กล่าวปราศัยในงานต่างๆงาน รับแขกบ้านแขกเมืองหรืองานอะไรที่ต้องแสดงความรู้สึกเช่นงาน รับปริญญากิตติมศักดิ์อะไรประมาณอย่างเงี้ยเรื่อยไปกระทั่งเรื่องของ เอกสารราชการอันนี้ก็เป็นเรื่องของนักแปลนักภาษาศาสตร์ที่เขามักจะออกมาให้ความเห็นซึ่งจะว่าไปแล้วเนี่ย ถือเป็นความรับผิดชอบทางวิชาการไม่ใช่การจับผิดเพื่อ โจมตี ใน เพจของสมาคมวิชาชีพนักแปลที่ว่านี้ก็บอกว่าภาษาไม่ใช่เรื่องเล็ก เมื่อผู้ฟังคือเด็ก หัวใจของประเด็นนี้อาจจะไม่ใช่ว่าใครถูกหรือใครผิด แต่มันเป็นการตั้งคำถามสำคัญที่ว่า เราควรให้เด็กจดจำภาษาแบบไหนเป็นแบบอย่าง แล้วก็ ภาษาสาธารณะถูกกลั่นกรอง มากน้อย แค่ไหน เมื่อคำขวัญมันถูกใช้ซ้ำมันถูกให้ท่องจำมันถูกยกมาเป็นคติภาษาก็ย่อมมี พลังมากกว่า ข้อความทั่วไป ในบทสรุปของสมาคมวิชาชีพนักแปลและล่ามแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นบอกว่ากรณีของคุณวิภาดากิติโกวิทนี่สะท้อนให้เห็นว่านักแปลไม่ได้เป็นเพียงผู้ทำงานหลังฉากแต่สามารถเป็นกระจกสะท้อนคุณภาพภาษาของสังคมได้ ไม่ว่าผู้อ่านเพจนี้นี่จะ เห็นด้วย หรือไม่ก็ตาม เหตุการณ์นี้มันทำให้ภาษาไทยก็กลับมาเป็นประเด็นถกเถียงกันอย่างจริงจังอีกครั้งและก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีก็ได้ว่าสังคมก็ไม่ได้ ละเลยพลังของภาษาไปเสียทีเดียวอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ <coughs> น่าสนใจสำหรับการมองเรื่องคำขวัญ มีคนบอกว่าลักษณะของการใช้ ถึงหัวจะดื้อความรู้ถึงหูจะบ้วนคำฝัดคำขวัญเนี่ยเงี้ย อาจจะเป็นเรื่องของการใช้บุคลาธิฐานคือการสร้างอะไรขึ้นมาที่ไม่ใช่มนุษย์เนี่ยให้มีกิริยาเหมือนกับมนุษย์ว่างั้นเหอะอันนี้ก็สุดแท้แต่จะมองว่ามันออกมาแล้วมันเป็นไปอย่างนั้นหรือเปล่า อันนี้อาจจะต้องฝากคำถามไว้ให้คิดสำหรับเรื่องของคำขวัญวันเด็กของท่าน ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเดี๋ยวขออนุญาตพักกันสักครู่กลับมาคุยกันว่าด้วยเรื่องของการสื่อสารในอีกแง่มุมหนึ่งสักครู่เดียวครับ
ถึงเวลาเปิดประสบการณ์ด้านภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร
It's time to experience new way of learning English for communication.
ภาษาอังกฤษในอุตสาหกรรมการบิน
May I see your boarding pass, please? Now, sit back, relax, and enjoy the flight.
ภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยว
We had like to give you a warm welcome to City of Angel.
และภาษาอังกฤษในงานบริการโรงแรม
How may I best assist you? We hope you enjoy the stay at our hotel.
เสริมทักษะการเรียนรู้เพิ่มเติมกับเราได้ที่คณะศิลปศาสตร์ราชมงคลธัญบุรี www.larts.rmutt.ac.th
รายการเพลินภาษานานาสาระ สนับสนุนรายการโดย คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคล ให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติด้านการท่องเที่ยว การโรงแรม ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และอุตสาหกรรมการบริการการบินอย่างมีคุณภาพ
ถ้าเราคุยกันต่อว่าด้วยเรื่องของการ สื่อสาร การใช้ถ้อยคำสำนวน เมื่อกี้นี้ก็เป็นเรื่องของ ข้อความที่มันไม่ได้ยาวมากอะไร มันมีเรื่องของ หนังสือราชการ ฉบับหนึ่ง ซึ่งก็ ออกมาจาก โรงเรียนแห่งหนึ่ง ซึ่งก็ พอ ออกไปปุ๊บ ผู้ที่เกี่ยวข้องก็เอามาโพสต์กันขึ้นมาแต่ไม่แน่ใจว่า จะยังอยู่หรือเปล่าเนี่ยนะ คือเรื่องมันอย่างนี้ มันมีโรงเรียนหนึ่งเนี่ยเขาก็ มีหนังสือราชการไปถึงผู้ปกครองของเด็กชายคนหนึ่งชั้นม.ต้นเนี่ยนะแล้วก็เขียนเรื่องมาเรื่องขอเชิญผู้ปกครองเขียนสั้นๆอย่างนี้ หนังสือนี่ ลงวันที่ 11 ธันวาคม 2568 ท่านต้องดูตัวเลขตรงนี้ด้วยเนาะ วันเดือนปีเนี่ย 11 ธันวาคม ในเนื้อความนั้นบอกว่า ตามที่ท่านได้ให้ความไว้วางใจและมอบนักเรียนในความปกครองของท่านให้ทางโรงเรียนเพื่ออบรมสั่งสอนด้านวิชาการและด้านอื่นๆบัดนี้ทางโรงเรียนได้รับรายงานจากอาจารย์ผู้รับผิดชอบเกี่ยวกับพฤติกรรมบางอย่างของนักเรียนซึ่งทางโรงเรียนต้องการความร่วมมือจากท่านเพื่อช่วยเหลือป้องกันปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาพร้อมทั้งชี้แนะถึงแนวทางการปฏิบัติอันเหมาะสมและถูกต้องโดยนักเรียนมีพฤติกรรมดังต่อไปนี้ พฤติกรรมไม่เหมาะสม ดังนั้นทางโรงเรียนจึง ขอเชิญมาปรึกษาที่โรงเรียนจุดๆๆเนี่ยโดยมาพบ รองผู้อำนวยการกลุ่ม บริหารกิจการนักเรียนในวันศุกร์ที่ 12 ธันวาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องกิจการนักเรียน สังเกตไหมว่าหนังสือลงวันที่ 11 ธันวา แล้วก็เชิญให้ผู้ปกครองไปพบ รองผอ.ในวัน ศุ ในวันถัดมาตอน 9 นาฬิกา ว่าแล้วก็ คงจะเป็น ผู้ปกครองของเด็กชายคนนี้แหละที่ได้ รับหนังสือเนี่ยเขาก็มาโพสต์ว่า ใบเชิญผู้ปกครองให้มาเมื่อวานวันที่ 11 ให้ไปประชุมวันนี้ที่ 12 เวลา 9 นาฬิกาบอกตรงๆเลยนะครับว่าแต่ละครอบครัวเขาต้องมีหน้าที่และงานที่ต้องทำเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวและงานที่ทำนั้นบางครั้งต้องนัด หมายลูกค้าไว้ก่อนหน้าแล้วไม่ได้ว่างตลอดเวลา เปรียบกับการนัด ประชุมผู้ปกครองก็เหมือนกันควรนัดอย่างน้อยสัก2 วันเพื่อให้ผู้ปกครองเขาเตรียมการ ที่จะทำตัวให้ว่างจากงานที่ ได้รับ อันนี้ก็ เป็นมุมมองของผู้ปกครองที่เขามองกันอย่างนั้น เสียงของคนในสังคมเนี่ยมองกันอย่างนี้ว่า ก็ ถ้าเป็นเรื่องอื่นล่ะ เช่นเรื่องรับทุนบอกปุ๊บมาปั๊บได้เลยนี่เนาะไม่เห็นจะติดอ้างว่าติดอะไรเลยอันนี้ก็มองหนึ่งมุมมองหนึ่ง บางคนก็ อยู่ข้างครู ก็ตำหนิติเตียผู้ปกครองแหละว่า ลูกข้าครูอย่าแตะ นี่ก็มองนั้นมุมหนึ่ง อีกมุมหนึ่งก็บอกว่า ก็ถ้ามาประชุมไม่ได้ก็โทรหาครูเขาก็ได้นี่ไม่เป็นไรหรอกครูเขาเข้าใจ ขณะที่มองแบบธุรกิจบางคนบอกว่าคุณพ่อก็โพสต์เรียกยอดวิวยอดไลค์มีเวลาโพสต์มีเวลาเล่นเฟซแต่ไม่มีเวลาไปพบครูเพื่อปรึกษาปัญหาของครูแค่นี้ก็รู้แล้วล่ะว่าเขาเห็นอะไรสำคัญกว่า ก็มุมหนึ่งอะนะ อีกคนหนึ่งบอกว่าไม่แปลกใจเลยทำไมถึงโดนเชิญผู้ปกครองสงสารเด็กจริงๆที่ต้องโตมากับ ผู้ปกครองที่ ทัศนคติแบบนี้ก็แนะนำว่ามีเวลาให้ลูกคุณหน่อยเถอะ บางคนอาจจะมอง อีกเรื่องหนึ่งว่าครูเขาน่าจะเตือนหลายรอบแล้วไหมล่ะ แล้วคราวนี้คงไม่ไหวจริงๆมั้งถึงได้เชิญไปพบอะยังไงเสียก็ไปพบหน่อยเถอะลูกคุณทั้งคนน่ะ อันนี้ก็มีอีกเยอะนะสำหรับ มุมมอง คนที่มองกันส่วนใหญ่มองว่า ถ้าไม่ว่างหรือติดธุระสำคัญก็แค่โทรแจ้งครูเขาก็เข้าใจว่างแล้วค่อยมาทำไมถึงไม่ทำอย่างนั้นเพราะว่าหนังสือราชการเนี่ยในส่วนที่เป็นทางด้านล่างซ้ายของเอกสารหนังสือราชการ วงเล็บภายนอกเนี่ยนะ ส่วนการเจ้าของเรื่องเนี่ยเขาก็จะมีหมายเลขโทรศัพท์พร้อมกับผู้ที่เราจะติดต่อได้ ขออนุญาตพูดในมุมมองของคนที่เป็นครู ในมุมมองของคนที่พูดเรื่อง การสื่อสาร และก็ในมุมมองของผู้ที่ บรรยายหัวข้อระเบียบงานสารบัญกันมาช้านานเนี่ยเนาะ มองอย่างรอบด้านละ ประเด็นที่หนึ่ง การตั้งชื่อเรื่องอย่างกว้างๆเรื่องขอเชิญผู้ปกครอง มันดูกว้างขวางใหญ่โตจน ไม่รู้จะหมายถึงอะไรก็ไม่รู้ขอเชิญผู้ปกครอง โดยปกติแล้วการตั้งชื่อเรื่องในหนังสือราชการเราไม่ตั้งยาวๆหรอก ยกเว้นแต่ว่ามันมีความจำเป็นที่จะต้องยาวเช่นชื่อของโครงการอย่างเงี้ยมันอาจจะโครงการยาวก็จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นแต่เราจะไม่ใส่รายละเอียดลงไปทั้งหมด เราต้องใช้คำที่มันสั้นได้ใจความสื่อความหมายได้ตรงกัน แต่การเขียนบอกขอเชิญผู้ปกครอง คือมันดูห้วนเกินไปหรือไม่นี่ประเด็นหนึ่ง ประเด็นถัดมาก็คือการร่างหนังสือเนี่ยโดยภาพรวมของโรงเรียนแห่งนี้นี่ ก็ ใช้ได้นะสมบัติสำนวนอะไรทั้งหลายเนี่ยนะแต่ว่าถ้าจะพูดกันจริงๆแล้วมันก็ไม่ถูกต้องตามหลักของการเขียนหนังสือราชการ การที่ขึ้นต้นว่าตามที่แล้วก็มีข้อความไปเท้าความหรืออะไรก็ตามแต่ มันต้องสุดด้วยคำว่านั้น ตามที่บลาบลาบลานั้นตามที่บลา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 ความแจ้งแล้วนั้นมันน่าจะออกมาอย่างนี้แต่ ในหนังสือราชการฉบับนี้นี่ ก็ไม่เห็นว่ามีคำว่านั้นอันนี้จุดหนึ่ง มองในแง่ภาษาก่อนนะ การพิมพ์การเคาะการอะไรก็มีผล เช่นบัตรนี้ต้องเคาะแล้วถึงจะโรงเรียนได้รับรายงานไม่ใช่บัตรนี้ทางโรงเรียนได้รับรายงานซึ่งทางโรงเรียนการใช้คำที่ออกจะ ฟุ่มเฟือยในคำว่าทางเนี่ย ไม่จำเป็นต้องใส่หรอก ไม่ใช่ว่าในโลกนี้ใช้คำว่าทางนู่นทางนี้ไม่ได้แต่มันเป็นเรื่องของการใช้คำที่ มันเกินเป็นคำเกินไม่ใส่ทางก็รู้เรื่อง มีเหมือนกันทางเช่นทางราชการใน บางแห่งเนี่ยเขาก็ใช้กันอย่างนี้ ปัญหาต่อมาก็คือการบอกว่า นักเรียนมีพฤติกรรมดังต่อไปนี้ แล้วก็ขึ้นย่อหน้าใหม่ใส่เครื่องหมายขีด แล้วก็บอกพฤติกรรมไม่เหมาะสม มันก็กว้างขวางเสียจน ไม่รู้ไม่เหมาะสมในแง่มุมใด น้อยปานกลาง รุนแรงหรือยังไงบอกได้ไหมอ่ะอันนี้จุดที่หนึ่ง อ่ะสมมุติว่า <coughs> บอกไม่ได้ เนาะ หมายถึงว่าไม่ควรเอาไปเผยแพร่อะ พฤติกรรมไม่เหมาะสมคือลักขโมย หรือทำร้ายร่างกาย เพื่อนทำร้ายร่างกายครูอาจารย์ด่าว่าครูอาจารย์หรืออะไรเงี้ยใส่ไปไม่อยากให้เขาเอาไปเปิดเผยใช่ไหมประทับตราชั้นความลับไป นะคุณจะลับมากลับที่สุดคุณก็ลับไปเพราะฉะนั้นเมื่อประทับตราชั้นความลับแล้วเนี่ยผู้ปกครองเขาจะเอามาเปิดเผยเนี่ยมันก็ ไม่ได้การเขียนอะไรที่มันกว้างเกินไปนี่มันดูแปลกๆประเด็นต่อมาคือ ดังนั้นทางโรงเรียนจึงแล้วก็ขึ้นย่อหน้าใหม่มี ช่องหน้าต่างสี่เหลี่ยม ช่องที่หนึ่งบอกแจ้งพฤติกรรมของนักเรียนเพื่อทราบช่องที่สองบอกขอเชิญมาปรึกษาที่โรงเรียนจุดๆโดยพบรองผู้อำนวยการในวันที่เวลาณนี้ แล้วก็มา ติ๊ก ไว้ที่ ช่องที่สองคือขอเชิญมาปรึกษา การที่เราออกหนังสือถึงแค่คนคนเดียวเนี่ยมันไม่ควรที่จะมาให้มาติ๊กตึกอะไรเลือกโน่นเลือกนี่มันทำไม่ได้บอกไปเลยครับอย่างนี้ต้องบอกเลยโรงเรียนจึงขอเชิญท่านมาปรึกษาที่โรงเรียนดอทดอทก็ว่ากันไป อันนี้ก็เป็นเรื่อง ตัวหนังสือแล้วกันแต่ปัญหาก็คือว่า ก็ถ้า คนที่พูดว่าไม่ว่างติดธุระสำคัญก็โทรแจ้ง ครูเข้าใจว่างแล้วค่อยมา ก็ย้อนกลับไปตรงนั้นเหมือนกัน ก็แล้วครูทำไมถึงไม่โทรแจ้ง อ่ะ เจ้าหน้าที่ สายสนับสนุนก็มีจะติดต่อได้ บอกกับนักเรียนก็ได้บอกขอเบอร์โทรผู้ปกครองเธอมาเดี๋ยวคุณจะโทร ไม่ติดโทรไม่ติดอ่ะจึงออกหนังสือเชิญโทรติด จะออกหนังสือเชิญก็ออกให้เป็นลายลักษณ์อักษร จะไม่ออกเพราะมันเป็นเรื่องด่วนก็ขอเชิญมาก็ได้เพราะโรงเรียน เท่าที่ดูบริบทแล้วโรงเรียนก็ไม่ได้อยู่ใน ตัวเมืองที่ใหญ่โตกว้างขวางจนเกินรัศมีที่ผู้ปกครองจะปลีกตัวมาได้คนเป็นครู ก็จะต้องเสียสละ รอได้ไหม รอผู้ปกครองมาตอนเช้ามืดก็ได้อะรอโรงเรียนเลิกแล้วมาให้ปกครองเขาทำงานให้เสร็จก็ได้อันนี้พูดกันด้วย วิธีการสื่อสารแต่คุณมองว่าการโทรได้แล้วทำไมคุณถึงไม่โทรอ่ะ เลยกลายเป็นประเด็นที่โดยส่วนตัวคิดว่าปัญหามันอยู่ที่เรื่องของการสื่อสารมากกว่านี่แหละและมันก็เร็วมาก ลงวันที่11เชิญประชุมเชิญมาพบวันที่12ใน โพสต์ของผู้ปกครองก็ไม่เห็นตราประทับว่ามีชั้นความเร็ว ถ้าอย่างนี้เขาต้องประทับว่าด่วนที่สุด ที่พูดนี้ไม่ได้เข้าข้างผู้ปกครองว่าผู้ปกครอง ทำถูกแต่ว่ามองในแง่ของการสื่อสารเรามีวิธีการสื่อสารอีกตั้งมากมายนอกเหนือจากกระดาษนอกเหนือจากการส่งอีเมลการใช้ แอปพลิเคชันต่างๆทั้ง LINE ทั้งเพจโรงเรียนทั้งเรื่องของการใช้โทรศัพท์หรืออะไรอีกมากมายวันนี้พูดกันเรื่องของ คำขวัญแล้วก็มาจบที่การสื่อสารของทางราชการ มีมุมมองอื่นที่จะพูดอีกแต่วันนี้เวลาก็คงจะหมดแต่เพียงเท่านี้กลับมาพบกับรายการนี้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า
รายการเพลินภาษานานาสาระ สนับสนุนรายการโดย คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคล ให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติด้านการท่องเที่ยว การโรงแรม ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และอุตสาหกรรมการบริการการบินอย่างมีคุณภาพ